สวัสดีครับทุกคน ในวันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องราวสยองขวัญกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น มารับฟังกันได้เลยครับ ผมเขียนเรื่องราวที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่เคยมีมาในชีวิตนี้ และก็มันอาจจะอันตรายเกินไปที่จะอ่านมัน ผมอยากเป็นนักเขียนแนวสยองขวัญ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมอ่านหนังสือคืนสยองต้องสาปในโรงเรียนประถม ในตอนแรก พ่อแม่ของผมก็ตื่นเต้นที่เห็นผมอ่านหนังสือ แต่พอแม่ของผมเริ่มจับใจความได้ว่าผมกำลังอ่านอะไรอยู่ เธอก็รู้สึกเป็นกังวลมาก เธอบอกว่าเอาแต่อ่านเรื่องแบบนี้ เดี๋ยวมันจะทำให้ฝันร้ายเอานะ ผมก็หัวเราะ เพราะว่าไม่น่าจะมีอะไรที่ทำให้ผมกลัวได้ มันช่างงี่เง่าสิ้นดี แม้แต่เพนนีวายในเรื่องอิดหรือเรื่องไหนๆก็ตามมันก็ดูเหมือนการ์ตูนสำหรับผม เมื่อถึงจุดหนึ่ง ผมตัดสินใจว่าวิธีเดียวที่จะค้นพบสิ่งที่น่ากลัวอย่างแท้จริง ก็คือการเขียนมันด้วยตัวเอง แน่นอนผมก็พบข้อผิดพลาดทั่วไปของนักเขียนหน้าใหม่ อย่างลอกเลียนแบบนักเขียนชื่อดังบ้าง หรืออื่นๆอีกมากมาย จนกระทั่งผมได้เข้ามหาวิทยาลัย ผมก็ได้เริ่มคิดเรื่องราวที่ดีๆได้ ผมภูมิใจจริงๆ เรื่องราวมันเกี่ยวกับสถานีอวกาศที่ขาดแคลนอาหาร การช่วยเหลืออยู่ห่างไกลออกไป หัวหน้านักวิทยาศาสตร์คำนวณว่าเขาจะมีอาหารเพียงพอที่จะรอให้หน่วยช่วยเหลือมาทัน นั่นก็คือการที่เขาจะต้องกินลูกเรือที่เหลือเป็นอาหาร ผมดีใจมากที่ผมแต่งเรื่องนี้ได้ และผมได้ส่งอีเมลไปหาแฟนของผม และขอให้เธอบอกว่า เธอคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมรีบส่งอีเมลไป และขับรถไปที่บ้านของเธอ เพื่อที่จะได้ดูปฏิกิริยาของเธอด้วยตัวเอง แต่เมื่อผมไปที่นั่น ผมเห็นเธอน้ำตาไหลริน ผมถามเธอว่าเธอชอบเรื่องนี้ไหม แต่เธอไม่สามารถที่แม้แต่จะมองมาหน้ามาที่ผมได้ เธอขยะแขยงผม ผมบอกให้เธอพักผ่อนก่อน มันก็เป็นแค่เพียงเรื่องเล่า เธอเริ่มกรีดร้อง เหมือนกับว่ามีบางอย่างผิดปกติกับผม และผมต้องออกไปจากบ้านของเธอทันที หลังจากนั้นผมก็ติดต่อเธอไม่ได้อีกเลย แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนความรู้สึกที่มีต่องานเขียนชิ้นนี้ ผมลงเอยด้วยการส่งไปให้นิตยสาร 2-3 เล่ม แต่ก็ไม่ได้รับการตอบกลับ ผมคิดว่ามันอาจจะยังไม่น่ากลัวพอ และถ้าผมจะให้พูดตรงๆ ความสงสัยในตัวเองก็เริ่มคืบคลานเข้ามา อาจมีบางอย่างผิดปกติกับผม หรือจิตใจของผมบางอย่างมันอาจจะพังทลายไปแล้วก็ได้ แนวคิดเรื่องความหวาดกลัวทั้งหมดของผม เริ่มแตกต่างจากมนุษย์ที่เหลือคนอื่นๆ บางทีผมควรจะหยุดงานเขียน แล้วก็หางานทำในสำนักงานต่างๆ 2-3 เดือนต่อจากนั้น ผมนอนตื่นขึ้นในตอนกลางคืน รู้สึกเหมือนมีอะไรหนักๆอยู่ที่กลางหน้าอก ผมมองลงไปเพื่อดูว่ามีอะไรอยู่ตรงนั้น แต่สิ่งนั้นที่ผมเห็นมันเป็นเพียงแค่เงา เงานั่นหันหน้ามาหาผม แล้วบอกกับผมว่าคุณใกล้ถึงแล้ว มันพูดอย่างนั้น ตอนนี้คุณอดกลั้นมันไม่ได้แล้วสินะ จากนั้นผมก็ตื่นขึ้นมาด้วยอาการหอบ แน่นอนว่าผมว่ามันเป็นสัญญาณบางอย่าง ที่จะบ่งบอกว่าให้ผมทำอะไร ผมเริ่มเขียนงานชิ้นใหม่ของผมในเช้าวันนั้น และถ้าจะให้ผมพูดตามตรงก็คือความรู้สึกเนี้ยแตกต่างจากสิ่งที่ผมเคยเขียนมาก่อน มันเหมือนกับว่าสัตว์ประหลาดที่ผมกำลังเขียนถึงกำลังโอบกอดผมจากด้านหลัง ม้วนนิ้วรอบตัวผม ชี้นำผมบนแป้นพิมพ์ มันรู้สึกเหมือนกับว่าผมแค่กระพริบตา ข้อความทั้งหมดก็ถูกเขียนลงบนหน้ากระดาษนั้นแล้ว ผมเลื่อนลงไปดูสิ่งที่ผมพิมพ์ และมันก็เหมือนกับว่าผมเพิ่งอ่านมันเป็นครั้งแรก ผมเริ่มรู้สึกว่าร่างกายของผมเกร็งขึ้น ชีพจรของผมก็เต้นเร็ว ทั้งหมดนี้ผมเคยอ่านเจอแต่ในนิยาย แต่ไม่เคยได้สัมผัสด้วยตัวเองเลย ผมรู้สึกกลัวจริงๆ ผมรีบปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์ ผมรู้สึกได้ทันทีว่าผมเขียนเรื่องที่น่ากลัวกว่าทุกเรื่องที่ผมเคยอ่านมา และเนื่องจากผมอ่านแทบทุกเรื่อง มันจึงเป็นโอกาสที่น่าจะเป็นไปได้ว่าเรื่องราวของผมนั้นน่ากลัวที่สุด ความคิดแรกของผมคือการโพสต์ไปที่ไหนสักแห่งทางออนไลน์ เพื่อให้มีคนเห็นมันมากที่สุด แต่ในขณะที่ผมกำลังจะส่งมัน ผมก็รู้สึกเอะใจขึ้นมาว่า หรือว่าบางทีมันจะดีกว่าถ้าหาคนอ่านมาทดสอบ เพราะว่าผมเขียนมันแต่ก็ยังไม่ได้มีการตรวจสอบไวยากรณ์หรือว่า มีคำที่พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกด้วยหรือเปล่า บ่ายวันนั้นผมรีบแวะไปที่บ้านพ่อกับแม่ พร้อมกับพิมพ์เรื่องราวนั้นลงเล่ม แน่นอนว่าพ่อกับแม่ของผมดีใจมากที่ผมไปพบ แต่ก็ระแวงเล็กๆน้อยๆที่จะได้อ่านเรื่องราวของผม ท้ายที่สุดท่านก็ตกลงที่จะอ่านดู ผมรออยู่ที่ชั้นล่าง ขณะที่พวกเขาแต่ละคนขึ้นไปอ่านที่ชั้นบน ในแต่ละวินาทีที่ผ่านไปนั้นมันช่างเจ็บปวด ผมไม่สามารถรอที่จะได้ยินสิ่งที่พวกเขาคิด ผมจินตนาการถึงความภาคภูมิใจของพวกเขา เมื่อพวกเขาตระหนักได้ว่า ลูกชายของเขาเป็นนักเขียนที่เก่งจริงๆเท่านั้น และเขาก็ยังเขียนเรื่องที่น่ากลัวที่สุด ในชีวิตที่เคยมีมาอีกด้วย จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงแก้วแตก ตามด้วยเสียงทุบ ผมรีบวิ่งขึ้นไปข้างบนเพื่อหาต้นตอของเสียง แต่แล้วพอขึ้นไป ก็ได้พบศพของแม่ และหน้าต้นฉบับของผม พยายามเขย่าตัวเธอให้ตื่น แต่พบว่าเธอไม่มีการตอบสนองเลย ขณะที่ผมกำลังจะโทรหา 911 เมื่อเงยหน้าขึ้นมา ก็เห็นพ่อยืนอยู่ที่หน้าต่างบานเดิม พ่อตัวสั่นด้วยความกลัว ขณะที่หยิบเศษแก้วจากหน้าต่าง แล้วนำมันแทงเข้าไปที่คอของเขา จากนั้นเลือดก็ไหลออกมาจากคอ เขาก็ล้มลงที่พื้น ในตอนนั้นผมควรจะกลัว ถ้าให้พูดตามตรง การเห็นพ่อกับแม่ตายไปแล้วนั้น สำหรับผมมันเหมือนการเดินเล่นในสวนสาธารณะเมื่อเทียบกับในนิทาน ผมรู้สึกเศร้าที่เห็นพวกเขาเป็นแบบนั้น แต่ว่าไม่ใช่ว่าผมต้องกรีดร้องจากการเห็นการฆาตกรรมนองเลือดอะไรอย่างนี้เหรอ เลือดไหลออกมาจากศพของแม่ ติดอยู่ที่หน้าอกของผม ผมได้ชำเลืองอ่านประโยคนึงซ้ำอีกครั้ง บนเศษหน้าต้นฉบับของผม ความหนาวเย็นแล่นผ่านผม ร่างกายของผมสั่นไปหมด และลมคุกเข่าลง ผมรู้สึกเหมือนมีคำพูดวิ่งอยู่ในตัวของผม กำลังมองมาที่ผม บางสิ่งที่ลึกและเน่าเฟะอยู่ข้างใน คำพูดที่จะกินผมเข้าไปลึกจนถึงกระดูก มันช่างน่าขยะแขยง ผมรู้สึกว่าถ้าผมอ่านแม้แต่อีกคำเดียว ผมคงจะมีแรงกระตุ้น ที่ไม่สามารถควบคุมได้แบบเดียวกับที่พวกเขารู้สึก นั่นก็คือ ผมอาจจะอยากเดินไปที่ชั้นบน และกระโดดลงมาจากหน้าต่างบานเดียวกันนั้น และแม้ว่าผมจะรู้ว่าเรื่องนี้ดีที่สุด น่ากลัวสุดๆ และขนาดมันเป็นของผมเอง ผมก็ยังไม่อยากจะอ่านมันอีกต่อไป ตั้งแต่นั้นมา ผมพยายามตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรกับเรื่องราวนี้ดี ถ้าผมบอกเล่าให้คนอื่นได้ฟัง ผู้คนก็จะยอมรับในพรสวรรค์ของผม บางทีผมอาจได้รับโทรศัพท์แสดงความยินดี จากสำนักพิมพ์ชั้นนำและไอดอลทั้งหลายของผม ยกย่องความสามารถของผม อาจจะขอร้องให้ผมเขียนมากกว่านี้ หรือไม่แน่ว่า อาจจะมีหลายคนที่จะจบลงเหมือนพ่อกับแม่ของผม ถ้าได้อ่านผลงานนั้น แต่ถ้าพูดตามตรง สิ่งสำคัญที่ทำให้ผมหยุดโพสต์ไม่ได้ก็คือความเสี่ยง ความเสี่ยงที่ผมจะเผลออ่านไป 2-3 ประโยคแล้วรู้สึกกลัวอีกครั้ง ความมืดมิดที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ จากที่ไหนสักแห่งที่อยู่ลึกลงไป และไม่มีใครรู้จัก มันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าผมไล่ตามมาตลอด แต่สุดท้ายเมื่อผมพบมัน ผมก็พังทลาย ตอนนี้ไฟล์เรื่องนั้นก็ยังอยู่ในตัวของผม ในใจผมก็คิดว่าการมีผลงานที่ดี แต่ไม่มีใครได้ชื่นชม ก็เหมือนภาพโมนาลิซาในตู้เซฟ ผมจึงอยากจะเผยแพร่มันให้ทุกคนได้เห็นกัน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเรื่อง ต้นฉบับสุดสยอง ก็จบลงแล้วนะครับ ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรอยากจะคอมเมนต์สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย โอ้ เรื่องนี้มันแอบน่ากลัวเหมือนกันนะ